น่าว่า
มอสเอาเลย พื้นมันลื่นนะนะ เอ้ วิ่งมากัดเพื่อนแก้เขินด้วย
นี่วิ่งเล่นกันสนุกครับวันนี้ ดูดูดูที่ทำงานเราปิดเด็กๆก็วิ่งกันสนุกสนานแล้วครับ ไงซุ่มครับซุ่มซุ่ม ดูพี่ราชาพี่ราชานี่ยืนคุมน้องๆคุมน้องๆบอกว่าน้องๆฉันจะเป็นพี่ที่ดีคุมน้องๆ เอาเอานี่ไงโดนแล้วโดนแล้ว โดน พี่ราชาโดนโดนน้องๆลุมอีกแล้วพี่ราชา สงสารพี่ราชา โดนโดนอีก โดนมาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มนะโดนมาลุมมาตุ้ม แต่บ้านเล็กมาลุมมาตุ้ม พี่ราชาเป็นพี่ที่ดีมาก
แล้วนะ
น้องๆน้องๆทำอะไรก็ได้ <laughs> เห็นไหมดู ให้น้องๆสองตัวนี้เล่นกันสนุกแต่พี่ราชานี่แบบว่านั่งดูแบบ นั่งดูแบบฉันเป็นพี่ที่รักน้อง ฉันเป็นพี่ที่รักน้อง ฉันจะนอนดูน้องๆเล่น เขาเรียกว่าคุ้มกัน คุ้มกันให้น้องๆ
ไม่ใช่ว่าจะคุมหรอกขี้เกียจ
<laughs> ขี้เกียจเล่น มีแต่มอสโคกับโซเฟียนี่แหละ เจ้าโซเฟียตัวโน้น เจ้ามอสโคนี่คือตอนนี้น่าจะฝึกวิชาเห็นเห็นพี่ต๊อดแหละ
โอ้โอ้
น่าจะเห็นพี่ต๊อดมาแน่นอนเพราะว่าพี่ต๊อดชอบชอบนอน ขอบสระ
ดุนมาตั้งฟังนี้แล้ว
ดูดูโอ้ยดูเขาซิ่งกันทุกคนดูเขาซิ่งกันเงา
เดี๋ยวก่อน
ดูดู ไม่หมดพลัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่อยู่กับป้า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  ป้าป้าบังก็มา
อืมอืม
มาเล่นกับลูกๆฮะป้าป้าบัง
เปียเอา เปียลูกไป
ดูเตะบอลบอกแล้วว่าจะส่งบอลตำบลนะ ช่วงนี้
จ้าไปด้วยไหม
บอลตำบลกำลังจะมีการแข่งขันอยู่
เนาะ
อืม ราชาราชา ราชานอนดูน้องๆราชาบอก
นอนดูลูกบอลกันเหรอลูก
ราชาบอกหนูไม่เอาแล้ว หนูไม่เล่นแล้วหมดนี่ดูดูโอ้ยลงน้ำลงน้ำ ดูการลงน้ำของนายเขา อืมนี่คือเรียนแบบพี่ต๊อด
ก๊อปปี้ทด มาเต็มเต็ม
ก๊อปปี้พี่ต๊อดมา พี่ต๊อดบอกนอนนอนท่านี้เห็นพี่ต๊อดนอนท่านี้แล้วมันเท่ผมก็เลยต้องนอนด้วยครับ เห็นพี่ต๊อดนอนท่านี้แล้วมันเท่ผมก็เลยนอนด้วยครับป้าป้า ดูดูดู
พยายามพยายาม
อืม อืมพยายามจะเอาขึ้นมาให้ได้ เอาขึ้นได้ไหมโซเฟียลูกยังไงลูก เอาขึ้นได้บอ โซเฟียบอกบ่ได้ค่ะป้าป้า หนูเอาขึ้นบ่ได้ อืมดูดู โอ้จมจมจม
ดำน้ำเลยเดี๋ยว
จมแล้วจมแล้ว ไม่เททำผือแล้วจังหวะไม่เททำผือแล้ว มันจมแล้วป้าป้า
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวให้
ป้าป้าช่วยช่วยคอยแน่ป้าป้าช่วยคอยแน่
เอามือออกเอามือออก
ป้าป้าซอยซอยซอยคอยแน่
เดี๋ยวเอาขึ้นให้ รอก่อนสิ
โอ้โหลงออกในนี่นี่ล่อไปบางล่อให้จมน้ำไปเลยนี่หนุ่มนี่ <laughs> ดูหนุ่มคนนี้ดูหนุ่มคนนี้นอนทุกคน
โอ้เบรกเบรก
ดูหนุ่มคนนี้นอน จุยจุย จุยจุย
เดี๋ยวสิลูกรอแป๊บนึงสิครับ
นางดูนางโซเฟียไม่ยอมนางโซเฟียไม่ยอม
เต็มหน้าเลย จมแล้ว
ยังไงก็จะเอาไม่ได้มันจมแล้วลูกมันจมแล้ว
มันพยายามสูงมาก
มันจมแล้วลูกมันจมแล้ว
เรียบร้อย โอ้โหตีน้ำด้วย
โอ้ยกลับได้แล้วกลับได้แล้วกลับได้แล้ว
นาโดดร้อยโซเฟียนี่
กลับได้แล้วกลับได้แล้ว
นาโดดร้อยโซเฟีย
มัน โดดน้ำตุ้มตั้มแน่นอน
ไอ้มอสมองอะไร มาเดี๋ยวขึ้นให้จมแล้ว
ป๊าป๊าช่วยหน่อยป๊าป๊าช่วยหนูหน่อย
ไปไปรอก่อน
โซเฟียบอกป๊าป๊าช่วยหนูหน่อย
ไปลูกไป
<laughs> ไปนู่นแล้วป๊าป๊าแกล้งนี่นะป๊าป๊าโยนไปมดโคทำไม ในขณะที่สองตัวนี้กำลังเล่นสนุก โน่นพี่ราชานั่งดูแบบประมาณว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เด็กจะโต ราชาเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ดูพี่ไม่หยุดเลยนะดูดู
ไม่หยุดเลยตั้งแต่เข้ามา
แล้วพี่ราชาดูพี่ราชานั่งนะนั่งแบบประมาณคุมน้องอะ เหมือนแม่แบบบอกว่าเอาไปนั่งดูน้องเล่นหน่อย เหมือนเหมือนแม่บังคับให้มาคุมน้องเล่นอะ ดูความปลอดภัยให้น้องอะ
โซเฟียไปเอาที่เอาข้างในสระนะลูก
มาแล้วมาแล้ว อุ้มไปแล้ว
ไปมุมนู้นสิลูก มุมนู้นใกล้กว่านะลูก เปีย
เดี๋ยวไปดูพี่ราชาดีกว่า
เปียไปมุมนู้นดิลูก
พี่ราชาเหมือนไม่มีอารมณ์ร่วมยังไงไม่รู้ นี่ดูดูเออ ดูเขานั่งทุกคน เท่ไหมล่ะ โอ้โห เท่จัด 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 ดูพี่ราชานั่งเท่มากทุกคน เอาละโอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปอยู่กับตัวเล็กใช่ไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าบอกจะไปอยู่กับโคเบอร์แล้ว <laughs> นี่ป๊าป๊ายืนป๊าป๊ายืนแบบว่า น่าสงสารต้องมาคุมเด็กๆ เอาละโอเค ลาเพียงเท่านี้ครับผม